สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับ กลุ่มนกน้อยนอนนิ่งในหนองน้ำเนิบๆนะครับ ก็จะมานำเสนอความคืบหน้าครั้งที่ 3 นะครับ เกี่ยวกับโปรแกรม Classroom Clicker นะครับที่มีชื่อว่า ASK ME นะครับ โดยในหัวข้อที่จะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 หัวข้อนะครับ โดยหัวข้อแรกเนี่ยจะพูดถึงการปรับแต่ง UI เพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้นและเข้าใจง่ายขึ้น หัวข้อที่2เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม Error Handling ขึ้นมานะครับ ส่วนหัวข้อที่ 3 จะเป็นพูดถึงระบบการ enrollment ของ student นะครับ ซึ่ง student เนี่ยสามารถ add ตัวเองเข้าไปในคอร์สเองได้โดยใช้ course ID นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรออาจารย์ดึงเข้าไปนะครับ หัวข้อที่ 4 จะเป็นพูดถึงเรื่อง extra score นะครับ โดย extra score เนี่ยก็คือเป็นคะแนนพิเศษที่สมมุตินักศึกษาทำการบ้านส่งก่อนเวลาหรือทำตามเงื่อนไขที่อาจารย์ตั้งไว้ได้ถูกเนี่ยก็จะมีคะแนนโบนัสให้นะครับ ส่วนหัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของสถิติการทำการบ้านหรือ quiz นะครับ เป็นการเก็บว่านักเรียนเนี่ยตอบอะไรไปบ้าง ข้อที่ถูกเป็นอะไรบ้าง มีคะแนนสูงต่ำยังไงเรียงของนักเรียนได้ครบทุกคนเลยนะครับ ซึ่งอาจารย์ก็สามารถเข้าไปดูเองได้เหมือนกันนะครับ ในหัวข้อแรกเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ปรับแต่งก็จะมีหน้าโปรไฟล์นะครับ โดย sprint ก่อนเนี่ยเราจะมีแค่โชว์ status ของ student หรือ teacher นะครับว่า ID นี้เป็นของ student หรือ teacher นะครับ ส่วน sprint ใหม่เนี่ยเราดูแล้วว่า sprint ก่อนเนี่ยมันดูโล่งไปนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรโดดเด่นก็เลยใส่รูปเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ปรับฟอนต์เพิ่มให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าคอร์สนะครับ หน้าคอร์สเนี่ยปกติแล้วจะมีแค่ homework หรือ quiz นะครับแล้วก็มีปุ่มอยู่ด้านล่างครับ ก็คือปุ่ม add teacher กับ add student นะครับ ใน sprint ที่ 3 นี้เราเลยเพิ่ม course description เข้าไปเพื่ออาจารย์จะสามารถอธิบายคอร์สของตัวเองไว้ในหน้าคอร์สได้นะครับ เพื่อที่นักศึกษาจะได้มาอ่านกันได้นะครับ แล้วก็ย้ายปุ่ม add teacher กับ add student ไปไว้ทางขวามือนะครับ แล้วก็เพิ่มปุ่ม show score ขึ้นมาเพื่อโชว์คะแนน quiz หรือ homework ของคอร์สนี้นะครับ หน้าสุดท้ายครับก็จะเป็นหน้า sign up sign in นะครับ ซึ่งปกติแล้วเมื่อ sprint ก่อนเนี่ยก็จะมีหน้าที่กรอกข้อมูลไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นพื้นหลังอยู่สีเดียวนะครับ เราเลยเปลี่ยนให้พื้นหลังเนี่ยเข้ากับตัวโปรแกรมเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็ย้ายส่วนกรอกข้อมูลเนี่ยมาไว้ทางขวามือเพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนในเรื่องของ UI ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Error Handling นะครับ
สำหรับ error handling นะครับ ในที่นี้ก็คือสำหรับ user input ในกรณีที่ user ไม่ได้ input อะไรเข้ามาในช่อง input เลย มันก็จะเป็น input ว่าง ซึ่งนั่นก็อาจจะส่งผลต่อระบบทำให้ระบบของทางเซิร์ฟเวอร์นั้นมีปัญหาได้ในบางกรณีครับ ดังนั้นเราก็เลยรับมือกับ error แบบนี้ด้วยการแจ้งเตือน alert ขึ้นมา เพื่อให้ user กลับไปแก้ไขใน input ตรงนั้นให้เสร็จก่อนนะครับ โดยที่ระบบจะไม่ทำงานต่อจนกว่า user จะเข้าไปแก้ไขตรงนั้นให้ถูกต้องใส่ให้ถูกไม่เว้นว่างเอาไว้นะครับ โดยดังตัวอย่างก็คือเมื่อเราสร้างการบ้านใหม่แล้วเราไม่ได้ใส่หัวข้อของการบ้านหรือว่า title นะครับ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนให้ไปใส่ตรงนั้นไม่ให้เว้นว่างไว้นะครับ หรือว่าเมื่อเราเพิ่มคำถามใหม่ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่คำถามลงไป หรือว่าในกรณีที่เราใส่คำตอบไปไม่ครบ หรือว่าไม่ได้ติ๊กถูกว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็จะมีการแจ้งเตือนเหมือนกันครับ หรืออีกอย่างกรณีก็คือเมื่อเราไม่ได้ใส่คะแนนของข้อนั้นไว้ ก็จะมีการแจ้งเตือนว่าคะแนนข้อนี้จะมี default เป็น0อะไรแบบนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันที่ implement เพิ่มขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่า stakeholder ได้ request ฟังก์ชันนี้มาก็คือ เขาต้องการให้เราสามารถให้คะแนนกับนักเรียนได้เป็นกรณีพิเศษครับ อย่างเช่น นักเรียนสามารถส่งงานนี้ได้ก่อนเวลาที่กำหนด หรือว่านักเรียนสามารถทำงานนี้เสร็จเร็วในเวลา 10 นาที 5 นาทีอะไรแบบนี้ หรือว่านักเรียนเนี่ยส่งภายใน 10 คนแรกอะไรแบบนี้ก็จะได้คะแนนพิเศษเพิ่มเติมนะครับ โดยในที่นี้เราก็ได้ใส่ deadline ของการบ้านเข้าไปด้วย แล้วก็มีฟีเจอร์ให้เลือก 3 อย่าง ซึ่งสามารถเลือกทั้งหมดหรือว่าไม่เลือกเลย หรือว่าเลือกแค่บางอันก็ได้ครับ ก็คือส่งภายในเวลาที่กำหนด ส่งก่อนกี่นาที แล้วก็ส่งภายในกี่คนแรกก็จะได้คะแนนพิเศษ เดี๋ยวจะไป demo ตัวเว็บของการสร้างการบ้านนี้ แล้วก็ลองทำดูนะครับ เราจะล็อกอินเป็นอาจารย์ผู้สอนนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่คอร์ส เราเลือกคอร์สที่เรามีอยู่แล้วครับแล้วก็สร้างการบ้านอันใหม่นะครับ ผมจะลองสร้างคำถามขึ้นมาสัก 2 ข้อนะครับ ทีนี้ก็จะมีส่วนของคะแนนพิเศษเราก็สามารถกำหนด deadline ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ โดย default ถ้าเกิดว่าไม่กำหนด deadline เลย จะตั้งไว้ให้เป็น 7 วันถัดไปของวันที่สร้างการบ้านนี้นะครับ สมมติว่าตั้งให้เป็นวันที่ 25 ครับ แล้วก็มีคะแนนพิเศษเลือกทั้ง 3 อันเลย ก็คือส่งก่อนวันที่เท่าไหร่ ในที่นี้ก็จะเลือกเป็นวันที่ 20 แล้วกันครับ ก็จะได้เพิ่ม 2 คะแนน ถ้าส่งเร็วภายใน 3 นาทีเราก็จะให้เพิ่มอีก 2 คะแนน ส่วนถ้าส่งเร็วให้แค่คนแรกสุด เราก็ให้แค่ 3 คะแนนแบบนี้นะครับ ก็สร้างการบ้านอันใหม่ ทีนี้ผมก็จะ log out ออกไป แล้วก็เข้ามาในฐานะของนักเรียนนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่คอร์สก็จะเจอการบ้านอันใหม่ที่เพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ เมื่อเรากด start เริ่มทำการบ้านปุ๊บ ก็เวลาก็จะเริ่มนับขึ้นไปนะครับ ว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วนะครับ สมมติว่าคนนี้ทำเร็วมากๆเลย ก็รีบทำเสร็จแล้วก็กดส่งนะครับ ก็จะมีการแจ้งคะแนนที่ทำได้ทั้งหมดกับแจ้งคะแนนพิเศษที่ได้ด้วยครับ คราวนี้ผมจะออกไปแล้วก็กลับมาเป็นนักเรียนอีกคนหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็ทำการบ้านเดิมเหมือนกันครับ แต่ว่าคนนี้เนี่ยส่งเป็นคนที่2นะครับ ก็จะพบว่าเราได้คะแนนพิเศษไม่เท่ากันก็คือตามที่เรากำหนดไว้นั่นเองครับ สำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบสถิติของคะแนนของการบ้านแต่ละชุดที่นักเรียนแต่ละคนทำนะครับ โดยเพื่อนอีกคนก็จะมาพูดเรื่องนั้นครับ
สำหรับ Statistic System นะคะ หรือว่าระบบเก็บสถิตินะคะ ในส่วนของ Student นะคะ สามารถดูคะแนนเต็มของการบ้านแต่ละครั้ง พร้อมกับคะแนนมากสุดต่ำสุด คะแนนเฉลี่ย แล้วก็คะแนนพิเศษ รวมถึงคำตอบที่เคยตอบไป แล้วก็เฉลยในแต่ละข้อนะคะ แล้วก็สามารถดูคะแนนของตัวเองได้ด้วยค่ะ ในส่วนของผู้สอนนะคะ สามารถดูคะแนนเต็มของการบ้านในแต่ละครั้งค่ะ แล้วก็พร้อมกับคะแนนมากสุด น้อยสุด คะแนนเฉลี่ยของการบ้านชุดนั้น แล้วก็สามารถดูคะแนนมากสุด น้อยสุด ต่ำสุด แยกตามแท็กของแต่ละคำถามในแต่ละข้อ รวมถึงดูคะแนนแล้วก็รายละเอียดการตอบคำถามของนักศึกษาแต่ละคนได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมา demo ให้ดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ โปรไฟล์ของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะมีการบ้านที่เคยทำไปแล้ว สามารถดูคะแนนได้ แบบนี้ค่ะ สามารถดูได้ว่าคะแนนของนักเรียนคนนี้ได้เท่าไหร่ แล้วก็คะแนนเต็มของการบ้านชุดนี้นะคะ แล้วก็คะแนนมากที่สุดที่มีคนทำได้ในการบ้านชุดนี้ คะแนนน้อยสุดในการบ้านชุดนี้ที่มีคนทำได้นะคะ แล้วก็คะแนนเฉลี่ยของการบ้านชุดนี้เป็น 3.1 ค่ะ แล้วก็การบ้านชุดนี้ในแต่ละข้อนักเรียนสามารถดูได้ว่าตัวเองเคยตอบอะไรไปแล้วนะคะ อย่างข้อนี้นะคะ นักเรียนคนนี้ก็ตอบ true ไปนะคะ แต่ว่าข้อที่ถูกก็คือ false ค่ะ สามารถดูได้ในแต่ละข้อ ต่อไปจะเป็นส่วนของ teacher นะคะ สำหรับผู้สอนนะคะ ก็จะมีการบ้านที่สามารถดูในภาพรวมได้นะคะ ว่านักเรียนเคยตอบไปแล้วกี่คนค่ะ แล้วก็คะแนนต่ำสุดมากสุด แล้วก็คะแนนเฉลี่ยค่ะ แล้วก็สามารถดูย่อยเข้าไปอีกได้นะคะ ว่าคะแนนการบ้านเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น tag name ค่ะสำหรับการบ้านชุดนี้ก็จะมีอยู่2แท็กก็คือ Thai แล้วก็ Math นะคะ เราก็สามารถดูได้ว่าคะแนนเต็มของแท็กนี้เป็น2นะคะ แล้วก็คะแนนมากที่สุดของแท็กนี้ก็คือ2แล้วก็คะแนนต่ำสุดของแท็กนี้ก็คือ0คะแนนเฉลี่ยของแท็กนี้ก็คือ 1.3 ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราสามารถดูได้ว่านักเรียนแต่ละคน ได้คะแนนกันเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ดูสมมุติว่าจะดูของนักเรียนคนนี้นะคะ ก็จะดูได้เหมือนของนักเรียนเลยค่ะว่านักเรียนคนนี้ตอบได้เท่าไหร่ แล้วก็ตอบอะไรไปบ้างค่ะ ต่อไปเป็น potential feature นะคะ ก็คือฟีเจอร์ของ Product เราเนี่ยสามารถทำอะไรได้ต่ออีกบ้าง ก็จะเป็นส่วนของ reconnection หากนักเรียนคนนั้นเกิดขาดการเชื่อมต่อระหว่างการทำ quiz แล้วก็ homework นะคะ อาจจะกลับมาทำได้ ฟีเจอร์ต่อไปก็เป็นสามารถทำแล้วก็ส่งการบ้านได้หลายครั้งค่ะ ต่อไปก็จะเป็นระบบ Manual Grading ที่ให้ผู้สอนสามารถตรวจคำตอบเองได้นะคะสำหรับหน้าที่ของแต่ละคนในกลุ่มนะคะ นางสาวชัญรัตน์แก้ไข UI แสดงผลหน้า Statistic ของนักเรียนค่ะ นางสาวธนันพรแก้ UI แสดงผลหน้า Statistic ของผู้สอน หน้าโปรไฟล์ แล้วก็แก้ไขส่วนหัวข้อในแต่ละหน้าค่ะ นายพงพักแก้ไข UI หน้าคอร์ส แล้วก็หน้าสำหรับทำ homework ค่ะ นายสุภเดชแก้ไข UI หน้าล็อกอิน แล้วก็หน้าสร้าง homework ค่ะ นายกฤษทำระบบสำหรับสุ่มคำถามสำหรับ quiz ค่ะ นายธนวงศ์ทำระบบคะแนนพิเศษหรือว่า Extra Score ที่ได้คะแนนนี้ที่ได้จากการส่งงานก่อนกำหนด ส่งเป็นอันดับแรกๆ หรือว่าทำเสร็จแล้วส่งภายในกำหนดกี่นาที นางสาวสุภชาแก้ไขบั๊กในส่วนของ quiz ค่ะ นายสลันทำระบบ Statistic เพื่อดูคะแนนจากแต่ละ homework แล้วก็ quiz ของนักเรียนแต่ละคนค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ